หัวใจรัวๆเป็นกำลังใจให้พี่หวานหน่อย กดสิบมาเด้อจ้า กดสิบขอให้มีโชคประตูดวงเปิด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 นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะอ่ะมาต่อนะไก่ร้องเพลงจ้ะ ไก่เสียงดี เกิดพศสองห้าสี่แปดอายุสิบเก้าย่างยี่สิบและสองสี่แปดแปดอายุเจ็ดสิบเก้าย่างแปดสิบ ยังแข็งแรงอยู่ไหมจ๊ะ อ่ะประตูงานเปิดอันนี้ขยัน ขยันตั้งแต่เล็กจนโตเด็กๆก็เป็นขยันเล่นเกมบางคนบอกว่าพ่อแม่บอกเด็กขยันขยันเล่นเกมอ่ะเขาขยันนะถ้าสอนเข้ามาดีๆเนี่ยเป็นคนเก่งเรื่องการต่อ ต่อเกมเต่งเก่งประกอบนู่นประกอบนี่ฉลาดไอเดียดีถ้าพ่อแม่ผลักดันสนับสนุนหรือดูแลเขาดีๆเนี่ยไปได้สวยเลยเป็นจังหวะช่วงนี้แหละเนาะเออนะคะขยันตั้งใจทำงานอ่ะบางทีพ่อแม่ใช้ให้ทำอะไรเขาก็อยากช่วยนะเป็นช่างฝีมือได้เป็นนักขายได้เป็นอะไรอยู่ที่เราจะปั้นแต่งให้เขาเป็นแต่ให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบเนาะนะส่วนที่คุณปู่คุณย่าเนี่ยก็ยังขยันในนี้มันก็บอกเลยว่าถ้าไม่ทำเองก็ใช้ให้เขาทำนู่นทำนี่ดีลูกเต้าดูแลดีประตูเงินก็เปิดแต่ช่วงนี้คุณจะเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่อาจจะทำให้อึดอัดมีดวงต้องไปหาพยาบาลไปหาแม่ชีหรือเปล่าประตูรักก็เปิดสัปดาห์นี้เป็นจังหวะที่ดีเรื่องทรัพย์สินที่ดิน ไม่รู้จะแบ่งที่ให้ใคร เออ เนาะลูกเต้าจะมาหาชุมนุมพูดคุยกันแต่ถ้ามีปัญหาเรื่องโรคประจำตัวดูแลตัวเองให้ดีนะโดยเฉพาะคุณปู่คุณย่า อ่าโรคเก่าจะกำเริบแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมัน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 เหมือนแบบเป็นตามวัยอ่ะเป็นเป็นหายหายแต่ระวังเรื่องหลังเรื่องเอวนิดนึงนั่งท่าเดิมนานๆอ่ะเนาะเออนะคะ นะสัปดาห์นี้เด็กๆนะคะอาจจะเจอผู้หญิงคนนึงหรืออาจจะเจอครูอาจจะเจอใครที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจ อ่าแต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะในนี้มันบอกเลยว่าชีวิตเรียบๆเรื่อยๆมีปัญหาเรื่องเดิมเรื่องเก่าเข้ามาบ้างก็ไม่ได้เสียหายถ้าตั้งใจเรียนดีเลยผลการเรียนออกมาดี อ่าถ้าพ่อแม่ปูทางให้มาดีก็ work เลยนะคะงอนกับใครงอนกับเพื่อนงอนกับพ่อแม่ก็มีโอกาสได้กลับมาดีกัน เออบางทีก็งอนกับพี่สาวน้องสาวนี่แหละเนาะเรียบๆเรื่อยๆแต่ตั้งใจ อ่านหนังสือเยอะๆจะส่งผลดีอันนี้กำลังเป็นไปได้สวยเพราะฉะนั้นแต่คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าบังคับเขาเกินไปเนาะอันนี้มันเหมือนบางทีอาจจะมาวางแผนพูดคุยอนาคตเขามากเกินไปแล้วบางทีอาจจะกดดันเขา นะจ๊ะสู้ๆไพ่ดีไม่ได้เสียหาย ไพ่อารมณ์แปรปรวนนิดนึง <laughs> อ่ะมาต่อนะคะคุณที่เกิดพศสองห้าสามหกนะคะอายุสามสิบเอ็ดย่างสามสิบสองไก่โต้งในเล้าแม่ไก่จ้ะ ประตูงานปิดออกจากงานตกงานเปลี่ยนงานพักงานไม่สบายใจหงุดหงิดง่าย บางคนได้ข่าวการสูญเสียมาแล้ว นะคะบางคนกำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆกำลังจะปิดกิจการกำลังจะย้ายเมืองก็ได้บางคนรู้สึกน้อยๆเพราะว่าเพื่อนออกจากงานหัวหน้าออกจากงานนะคะต้นสัปดาห์สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดระวังนิดนึง ประตูเงินเปิด เอ่อยี่สิบสองดี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ดี ยี่สิบห้าระวังทะเลาะ ยี่สิบหกด้วยเนาะสัปดาห์นี้จะหงุดหงิดอ่ะ มันมีดวงทะเลาะกับคนในที่ทำงานทะเลาะกับคนที่บ้านทะเลาะกับเพื่อนเราก็ไม่โอเคด้วยแต่คุณเป็นคนชัดเจนอะเวลาชอบก็บอกชอบไม่ชอบก็บอกไม่ชอบ ถ้ามีใครมาว่าหรือมาพูดอะไรร้ายๆแรงๆก็จะไม่ยอม เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้ง มีดวงเปลี่ยนงานนะคะ อย่าเปลี่ยนแฟนเด้อ <laughs> จะทะเลาะกันแรงนะ ต้องใจเย็นๆนะคะ แต่บางทีคนที่บ้านก็อาจจะป่วยหรือคุณอาจจะป่วยก็ได้ ถ้าเป็นจังหวะของการพักฟื้น ผ่าตัดพักฟื้น ผ่าอะไรก็ตามผ่าคลอดผ่าอะไรเนี่ย ดูแลตัวเองให้ดีก่อนเนาะ มันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ส่วนใครที่แข็งแรงดีก็ต้องระวังปวดหลังเจ็บตาเจ็บเข่า บางทีนั่งนานๆก็จะมีปัญหานะ ดูแลตัวเองจ้ะ นะคะ สู้ๆนะ ในนี้มันบอกว่ามีคนคอยให้กำลังใจ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ไพ่ใบที่สองเป็นไพ่สถานการณ์รอบข้างและเป็นตำแหน่งเงิน บางทีเงินจ่ายเยอะมาเยอะจ่ายเยอะมีปัญหาเรื่องหนี้สินอีลุงตุงนางบางคนอะนะ ก็จะมีมาเติมแบบฟุกๆมาเรื่อยๆแหละ เนาะ แต่เราก็ต้องไปบริหารจัดการตัวเองและใจเย็นๆในการแก้ไขปัญหาด้วย คนค้าขายอย่าขายตามอารมณ์ แต่ถ้าจะปิดจ็อบปิดงานขายของหมดไม่หมดมีโอกาสหมดนะ แต่คุณต้องพูดเพราะๆดีๆสักหน่อย จะมีปัญหาก่อนจะเคลียร์ได้นะจ๊ะ นะ สู้ๆจ้ะ อย่าทะเลาะอะไรกับใคร โสดโสดไปก่อน บางคนก็เพิ่งโสดมาหยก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  อืม นะคะ มีดวงห่างแฟนนะ ไม่รู้ห่างกันแบบไหน สู้ๆนะจ๊ะ อ่ะ มาต่อ เป็นห่วงเรื่องสุขภาพแหละ นะ คุณที่เกิดพศสองห้าสองสี่ อายุ สี่สิบสาม ย่าง สี่สิบสี่ ไก่ในเล้านะคะ ประตูงานเปิดข่าวดีต้นสัปดาห์ ประตูเงินเปิดมีดวงคนมาหา ประตูรักปิด กุมขมับเครียด วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อาจจะมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจด้วย บางทีอาจจะมาจากครอบครัวหรือคนที่เรารัก หรือบางทีก็มาจากเรื่องอะไรก็ไม่รู้เนาะ ก็ต้องใจเย็นนิดนึง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก จะเครียด ได้ข่าวเดินทางมีคนมาหา ไปเที่ยวเก่งไม่พักผ่อนกินเยอะระวังปวดท้อง แต่บางคนก็อาจจะป่วยไอเยอะนอนไม่ค่อยหลับหรือกังวลใจเรื่องสุขภาพของตัวเองหรือคนที่บ้านก็ได้ นะคะ ขยันขันแข็งเลยตั้งใจ ตั้งแต่ต้นสัปดาห์จนถึงกลางสัปดาห์เนาะ มีดวงได้งานเปลี่ยนงาน แต่ทีเนี้ยก็จะบอกแบบนี้นะ มันกังวลใจจะออกดีหรือไม่ออกดี เทียบให้ดีแล้วกัน ถ้าได้เงินน้อยก็อย่าเพิ่งไป มันยังไม่เหมาะ ต้อง ต้องให้ได้แบบดีๆชัวร์ๆก่อน หรือใจเย็นๆก่อนเนาะ เออ นะคะ อย่าเอาปัญหาของคนอื่นมาเครียด ในนี้มันบอกว่าบางทีมีคนมาหา มีคนมาพูด หรือไปเจอใครอ่ะ เราเอาปัญหาเข้ากลับมาด้วย เราฟังแล้วเราก็โยนทิ้งนะ เออ นะคะ จะกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องรถ เรื่องการเดินทาง หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องรถ จ่ายได้อยู่ อย่าคิดมากไปเองเนาะ เออ สู้ๆจ้ะ ทำอะไรต้องทำแบบอดทน เออ ต้องมีสติให้มาก นะ มีสติอีกแล้ว เออ มีสติเป็นเรื่องสำคัญนะคะ นะ มาต่อ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ สับไพ่ก่อน ไพ่หมดพอดี คุณนกสามสิบสองปีเกิดปีระกาใช่ไหมจ๊ะอย่าลืมนะใครเกิดต้นปีอย่างเช่นต้นปีระกาเนี่ยยังไม่ยังไม่เลยแบบสงกรานต์ไทยบ้านเราของปีพศที่คุณเกิดอ่ะให้ฟัง ปีก่อนหน้านี้ปีวอกด้วยนะคะฟังคู่กันนะมีดวงผสม พี่หวานก็ฟังคู่กัน เหมือนกัน นะคะโอมเพียง มานะคะคุณไก่ขันรับอรุณจ้ะเกิดตื่นเช้าเนาะคุณที่เกิดพศสองห้าหนึ่งสองอายุห้าสิบห้าย่างห้าสิบหกจ้ะ ประตูงานเปิดปาร์ตี้อารมณ์ดีแต่งตัวสวยอ่านะคะเลือกนู่นเลือกนี่ไปเจอเพื่อนมีความสุขมีความสุขกับการได้ทำงานนะยิ่งโดยเฉพาะถ้าคุณเจองานที่รักเจองานที่ชอบ กลางสัปดาห์จะเจอคนปากไม่ดีชวนทะเลาะใจเย็นนะ ประตูเงินปิดจ้ะอย่าไปทะเลาะอะไรกับใครเรื่องเงินประตูรักเปิด สัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์ดีปลายสัปดาห์ดีกลางสัปดาห์ยี่สิบสองจนถึงยี่สิบห้าจะอึดอัดมีคนชวนทะเลาะแต่บางคนปวดฟัน บางคนเส้นยืดเส้นตึง บางคนเจอคนทะเลาะกันแล้วเราหงุดหงิดเนาะ รักที่ดีอยู่แล้วดียิ่งขึ้น ตกงานจะได้งานปรับตำแหน่งงานมีโอกาสถ้าไปสมัครงานลอง up level ตัวเองดูมีโอกาสได้ ถ้าตั้งใจทำอะไรทำต่อไปเรื่อยๆดีอันนี้มีความสุขกับการทำงานดีอะเนาะ แต่ระวังจะมีคนมาหาว่าเราไม่จริงจังเรื่องการทำงานไม่ขยันทำช้าเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอบคอบสักนิดหนึ่ง นะคะคนที่อยู่เป็นคู่เราถือว่าดีอยู่แล้วถ้าโสดมีคนเข้ามาลองดูมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ นะจ๊ะแต่ถ้าโสดยังมีความสุขก็โอเคส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องรักแทรกรักซ้อนมีปัญหาเรื่องลูกเต้าญาติพี่น้องก็เดี๋ยวอาจจะปั่นป่วนสักนิดนึงสัปดาห์นี้นะคะ อ่ะมาต่อ ปั่นป่วนจิตใจหรือมีคนมาชวนทะเลาะ เออนะคะบางคนอยากได้ของเรามันก็โพสต์ทำให้เราเครียดเนาะเราต้องจิตแข็งเข้าไว้รักษาครอบครัวของเราไว้จ้ะยกเว้นถ้าแฟนไม่ไหวจริงๆว่ากันอีกทีเนาะนะคะไก่เดียวดายจ้ะเกิดพศสองห้าหกศูนย์อายุเจ็ดขวบย่างแปดขวบและสองห้าศูนย์ศูนย์อายุหกสิบเจ็ดย่างหกสิบแปดจ้ะ เสียงหายเหรอ แบตหมดแล้วจ้ะขอบคุณมากจ้ะหายตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่หวานมา เสียงหายกลับมาหรือยังฮัลโหลฮัลโหลอ๋อแบตจะหมดเหรอเดี๋ยวนะ เมื่อวานก็ชาร์จแล้วนะ เสียบอย่างนี้แหละ ปื๊ดนะคะแบตจะหมด เดี๋ยวนะ พอแก้อันนั้นดีอันนี้ก็มีปัญหาเนาะนี่แหละชีวิตพี่หวานอ่ะมาตามนี้โอ้หัวเหม่งมากเลยนะ <laughs> ขอเช็ดนิดนึงนะคะเสียงมาแล้วค่ะเสียงหายตั้งแต่ช่วงไหนบอกพี่หวานหน่อยต้นละกาใช่ไหมเดี๋ยวพี่หวานลงละกาให้ใหม่นะ นะคะ อ่ะมาต่อเนาะ อ่าถือว่าโอเคแล้วมาต่อ อ่ะปสนี้เลยนะคะ ประตูงานเปิด happy มีความสุขประตูเงินเปิดจะ happy มีความสุขประตูรักก็เปิดแต่ว่าช่วงนี้คนในครอบครัวของเราอาจจะเข้มงวดกับเรานิดนึง โอละการหนึ่งสองอดฟังขอโทษคุณราตรีเดี๋ยวพี่หวานลงให้ หรือลองมาฟังช่องสีฟ้าก็ได้นะเออนะคะ ช่องสีฟ้าก็อาจารย์หวานเนาะเออนะคะสัปดาห์นี้จะบอกแบบนี้ เออสัปดาห์นี้มีดวงปรับตำแหน่ง ปรับตำแหน่งยังไงดีล่ะอ่าพูดแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าอายุยังน้อยกับอายุเยอะเนาะ ข้อที่หนึ่งถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพจะแข็งแรงขึ้นนะคะ เนาะคนในครอบครัวจะเข้มงวดถ้าเด็กๆติดเกมติดเล่นมากไปหน่อย นะคะบางทีจะโดนดุ แต่คุณก็มีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้นเด็กๆอะนะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องผลักดัน ส่วนคนที่อายุเยอะแล้วถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพก็จะแข็งแรงขึ้นนะจะได้กินของอร่อย คุณเป็นคนจิตสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่แบบจิตใจมันดีอะแต่ปลายสัปดาห์อาจจะหงุดหงิดนิดนึง ถ้าดื้อเอาแต่ใจคนที่ดูแลเราลูกเต้าอาจจะพูดทำให้เราหงุดหงิดหรือบางทีเราก็ปากร้ายไปว่าเด็กๆด้วยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นสู้ๆนะจ๊ะรวมๆถือว่าดีแหละไม่มีปัญหาอะไรเยอะนะคะสัปดาห์นี้มันถึงเป็นสัปดาห์ที่บางทีอ่ะจะมีคนแอบไม่ชอบเราถ้าเราเอาแต่ใจหรือเราพูดแรงเกินไปนะจ๊ะนอกนั้นไม่มีอะไรเนาะเด็กๆไม่มีอะไรเยอะหรอกอุบัติเหตุก็ไม่ได้มีถือว่าค่อนข้างจะแข็งแรงดีนะจ๊ะอ่ะมาดูเรื่องสี สีนะ สัปดาห์นี้เอาไพ่ใบไหนดีเอาไพ่ดีๆเลิศๆเอาไพ่ทรัพย์สินกงล้ออำนาจ ตำแหน่งเนาะ โทนน้ำตาล น้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มได้หมดเลยนะตามผ้าแล้วก็โทนเขียวจ้ะการทำบุญเสริมดวงได้ไพ่ราชินีจันทร์ นั่งสมาธิสวดมนต์ดีถือศีลห้าให้ครบดีเลิศ อ่า บางคนบอกว่าไม่อาราธนาศีลห้าหรอกเพราะว่า ชอบดื่มเออ หรือว่าเป็นคนที่แบบบางทีมุสามุสาวาทบางทีไม่ได้หมายถึงการโกหกอย่างเดียวก็ยังแอบเมาเมาอยู่เลยให้ถือศีลไปเถอะตื่นมาหรือก่อนนอนถือศีลตั้งใจไว้ว่าวันนี้เราจะถือศีลห้าให้ครบ อย่างน้อยไม่ทำร้ายคนอื่นสี่ข้อเนาะไม่ลักทรัพย์ไม่อะไรของใครเนี่ยถือได้มากได้น้อยอ่ะมันจะค่อยๆดีขึ้นนะมันจะแบบเกิดความละอายอ่ะเขาบอกว่าถือศีลห้าเนี่ยดี เนาะพยายามหน่อย นะคะเราจะต้องดีขึ้นกว่าเมื่อวาน <laughs> เราจะต้องไม่ว่าใครหรือไม่กระแสะใครอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องแบบเวลาจะพูดจะว่าอะไรเราจะได้ฮึบจังนิดนึงเพราะเอ๊ะฉันถือถือศีลนะคะถ้าหลุดไปแล้วตั้งใจใหม่ถ้าหลุดไปแล้วตั้งใจใหม่แบบนี้ดีนะคะทำบุญเกี่ยวกับนักบวชคนบวชได้ นะจ๊ะนะครบเนาะนอกนั้นไม่มีอะไรอันนี้มันบอกว่ารักษาจิตใจของเราอยู่ในศีลธรรมมีเมตตาไม่เอาเปรียบใครอันนี้ดีมากนะจ๊ะอ่ะเนาะ อาจจะไม่ถนัดนิดนึงอึ๊บ แป๊บหนึ่งจ้ะอ่ามาดูเลขนะคะ แปด สาม และสาม แปดสามสามจ้ะสัปดาห์นี้มีลุ้นนะแต่จริงๆมีโชค ลองดูนะสัปดาห์นี้ <laughs> นะคะเลขที่นั่ง เลขที่เราไปได้บัตรคิวอะไรอย่างเงี้ยลองดูเลขที่นั่งอาจจะเป็นถ้าขึ้นรถก็เลขรถก็ได้นะ นะจ๊ะลองดูเนาะ